เปิดเลยนะครับ สีแดงมา 3 ตัว ขุนพลสีแดง ฟลิป ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Samkok Reborn 3D กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ก็จะมาอัปเดตในวันที่ 2 นะครับ แล้วก็จะมาเปิดสุ่มหาตัวละคร ทีมง่อก๊กในค่ายที่เราสามารถเลือกเจาะจงได้ด้วยนะครับ เพราะณปัจจุบันเนี่ยผมเปิดตู้ธรรมดานะครับจนครบ 100 ครั้ง ตอนนี้ก็สามารถเปิดค่ายเกณฑ์ได้แล้วใช่ไหมและสำหรับวันที่ 2 นี้นะครับก็อยู่ในช่วงดึกๆก่อนที่เราจะมาอัปเดตพลังกันนะครับ เราต้องมาทำการเปิดตัวละครก่อนนี่แหละ แล้วเดี๋ยวผมค่อยพามาดูในส่วนของอื่นๆ ของตัวละครนะครับในทัพปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับระบบนี้กันสักหน่อยนึงดีกว่านะครับ กับระบบเกณฑ์ค่าย ซึ่งระบบนี้นะครับจะใช้ตั๋วการเปิดเนี่ยแตกต่างจากตั๋วข้างนอกนะ ตู้ธรรมดาเราจะใช้เป็นตาเทพ อันนี้จะขายในราคา 300 นะครับ ถ้าซื้อแบบชิ้นเดียว ถ้าซื้อแบบ 10 ชิ้น ก็จะมีส่วนลดให้ 200 จาก 3,000 ก็จะเหลือ 2,800 แต่ถ้าเป็นตู้แบบนี้นะครับ ตู้เกณฑ์เฉพาะเนี่ยราคาจะแพงมากกว่า และถ้าเราซื้อ 10 ชิ้น ราคาเขาก็จะไม่ลดนะ ก็อยู่ที่ 3,280 เต็มนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถซื้อได้แค่ 100 นะครับ ถึงจะเห็นว่าแค่แต่ทองผมก็ไม่มีนะ <laughs> แล้วก็ตู้นี้นะครับเขาก็มีการันตีขุนพลสีแดงเหมือนตู้ข้างนอกนะครับ เราต้องเปิดให้ครบ 20 ครั้งก่อน รับขุนพลง่อก๊กสีแดงแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนเขาก็จะมีตัวละครประมาณเนี้ยก็เหมือนตู้ข้างนอกนั่นแหละนะครับ แต่แค่เราจะได้ตัวละครเฉพาะของง่อก๊กเท่านั้นแล้วก็ตัวเปิดพวกนี้นะครับเขาก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆแจกอีกนะ ก็จะเป็นพวกลงชื่อสุดหรูนะครับ นี่จะได้ในวันที่ 4 อันนี้ก็จะได้ 10 ตัวเลยนะครับ เปิดได้ 10 ครั้ง แต่ถ้ากดแบบ 10 ครั้งก็จะเปิดได้ทีเดียวเนาะ แล้วก็วันที่ 6 ก็จะได้รับอีก นอกนั้นในอนาคตเดี๋ยวเขาก็จะมีแจกเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปเนาะ มาเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่านะครับผม 10 ครั้งนะครับ ไม่ต้องเตือนอีกนะฮะ ซื้ออีกนะครับ ก็จะเปิดทั้งหมด 60 ด้วยกันเนาะ60 ใบนะครับ เดี๋ยวจะเหลือทองไว้สักนิดนึง <laughs> เผื่อเอาไว้ซื้อพลังงานในวันพรุ่งนี้ ส่วนถ้าถามว่าเอาทองมาจากไหนเยอะจัง อันนี้ผมดองตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ทองในการเปิดตู้นี้เลยนะ มีแค่ซื้อไป 2 ครั้งนะครับในคลิป ส่วนใหญ่เราไปผ่านด่านนะครับ แล้วก็ไขความลับหาสมบัติตามด่าน แล้วก็ทำกิจกรรมเราก็จะสามารถเก็บรวบรวม เอามาเปิดจนเปิดครบ 100 ครั้งได้ไม่ยาก แค่มันต้องใช้เวลาหน่อย เท่านั้นเอง พูดวกทำไมเนี่ย เปิดเลยนะครับ สีแดงมา 3 ตัว ขุนพลสีแดง ฟลิป เอ้ย สีแดง 2 ตัวนะครับ งอแน่นอน ส่วนจะเป็นตัวอะไร ฟลิป อ๋อ เสี่ยวเกี้ยวนะครับ ดีเลยตัวนี้ เดี๋ยวเผื่อได้ไร <laughs> ใช่ใช้ โลซก โลซก โลซกก็เอามาอัปเกรดชิปเศษได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าได้นะ มารอบถัดมานะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบการันตีขุนพลสีแดง จัดไปนะครับผม แต่ขอตัวละครนอกเหนือด้วยครับ ทั้ง2ตัว จริงๆก็อยากเรียนอุ้ย3ตัวฮะ รอบนี้ถือว่าคุ้มมากนะเนี่ย ปื๊บไทซูจู้ เกรด16นะครับ ถือว่าเป็นขุนพลที่ดีมาก 2 ตัวเลยอะโอ้โห อีกตัวไป ซุนเกียรติซุนเกียนก็เอามาอัพชิปเศษได้อยู่แต่ไส้จูจูนี่ได้มา2ตัวเลยนะถือว่าโคตรเด็ดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้รีปอนก็ตามแต่ก็อยากได้ตัวละครหน้าตู้นะครับเพราะว่าเป็นแม่ทัพเปิดโล่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะครับ เปิดกันต่อนะครับผมรอบนี้ไม่การันตีนะแต่ขอ ผมมาอีกสัก2ตัว ฟึบโอ้โห3ตัวนะฮะแต่สีส้ม เกิน ปล่อยผ่านนะครับอย่าไปสนใจ แต่ก็ถือว่าได้ตัวละครอื่นมาเพิ่มเติมอยู่เปิดกันต่อนะครับรอบการันตี3ตัว มาสีแดงฟลึบ สั่งการแล้วโอ้โหตัวเดียวครับผม ไทสุจูอีก ต้องมาครับ ชึบ อ๋อเสี่ยวเกี้ยว โอเค นะครับ <laughs> ได้อยู่เปิดไปครับ สีแดง โอ้โหสีส้มนะฮะ แดงมันออกไปแล้วแค่3ตัวนะ <laughs> สีส้มยับเลย การันตีขอไม่ได้เกรด15ได้ไหม เปิดครับผมรอบนี้ฟลิปสีแดง2ตัวได้ลุ้นอยู่ ซืบโลซกนะเหมือนเขาจะให้ผมทำตัวนี้ให้ได้นะ ตัวแท้งนะครับ ก็ตามนั้นครับผมอันนี้ก็คือตัวละครที่ได้มานะฮะกำลงกำเหลงนี่ไม่ได้เลยนะแล้วก็ตัวลกซุนก็ไม่ได้นะครับอยากได้มากเลยนะฮะลกซุนอัปเกรดดาว แต่ได้ไทสุจูมานะครับก็เดี๋ยวเราลองอัปเกรดไทสุจูดูนะครับว่าจะได้กี่ดาว ได้มา1ตัวใช่ไหม ผมว่าน่าจะได้แค่ดาวเดียว <laughs> เพราะว่าการอัปเกรดดาวพวกขุนพลเกรด16เนี่ยจะใช้เยอะมากกว่าการอัพ1ครั้งต้องใช้20เศษเลยนะ โดยรวมแล้วก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับ อีก30เศษถึงจะสามารถขึ้น2ดาวได้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม เซียวเกี้ยว อัพไปฮะ เดี๋ยวค่อยมาลองทดสอบให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันเดี๋ยวเล่นทีมที่เล่นอยู่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อัปเกรดตัวแท้งนะครับผมอันนี้ได้เพิ่มมาอีก2ตัว น่าจะได้2ดาวอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองทัวร์ทีมด้วยนะครับ จึบจึบจึบอัพไปครับ แล้วก็อัพอีกครับ ได้อีก2ครั้ง skill อัปเกรดเลเวลนะครับเพิ่มเติม แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ฮะ คู่หูนะครับการอัปเกรดดาวพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถปลดล็อกคู่หู พลังมันก็จะเยอะขึ้นที่คนที่เขาไปพลังเยอะๆเหตุผลส่วนหนึ่งก็จะมาจากตรงนี้เช่นกันนะครับโลซกนะฮะผมน่าจะได้3ดาว โอเคนะครับ ได้3ดาวแล้วเนาะ เปิดคู่หูตรงนี้ก่อนครับ จืบ อัปเกรดเข้าไป คู่หูเปิดให้หมด แล้วก็อัพขุนพลหลักของเรา เปิดปลดล็อกเข้าไป อัพเวลครับตรงนี้ แล้วผมก็จะอัพดาวตัวละครอื่นๆด้วยนะครับเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดปลดล็อกสมุด ทำพลังเพิ่มขึ้น กงสุนจ้านะครับ2ดาว ตัวละครสีส้มตัวนี้ฮะ อีกกึมอีกกึม มีตัวไหนอีกที่สามารถอัปเกรดดาวได้ น่าจะไม่มีแล้วเนาะ หลังจากนี้นะครับก็มาตรงนี้เลย เพิ่มค่าพลัง หลังจากที่ปลดล็อกไปนะครับค่าจิ๊กซอว์โดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,140 นะครับก็มารับของตรงนี้เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงเราต้องทำให้ถึง 2,500 นะครับอย่างต่ำจะได้มาตรฐานของเขาแต่นี่เป็นสายฟรีนะครับพลังตอนนี้ก็อยู่ที่ 550,000 แล้วซึ่งพลังตอนนี้นะครับไม่ได้สวมใส่ชุดแฟชั่นนะถ้าสวมใส่ชุดแฟชั่นก็อยู่ประมาณ 700,000 นะครับผมก็จะมารับของตรงนี้อีกฮะ เมื่อรับของตรงนี้อีกเราเก็บเศษครบเรียบร้อยนะ กดรวบรวมนะครับ สีแดง โจหยินนะฮะ เกรด15นะครับก็ปลดล็อกไปครับที่เหลือเดี๋ยวผมอัปเกรดขุนพลเพิ่มเติมมีให้เปิดคู่หูด้วยค่าจิ๊กซอว์นะครับถึง 2,000 จะสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับบวกพลังให้เยอะมากเลยนะครับพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน นี่ 5,000 นะโอ้โหแล้วก็ดูเลเวลก่อนนะครับ ตอนนี้ตัว damage น่าจะต้องเป็นตัวนี้เนาะแต่ผมขออัปเกรดแท้งก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็ตัวนี้เนาะ ก็เลเวลตัวละครณปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่เลเวล38 อันนี้รับพลังงานมาแล้วนะครับ3รอบตัวละครอื่นๆนะครับยังไม่เต็มเลเวล38นะฮะแต่ทีมที่ผมเล่นก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นทีมง่ออุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะเป็นใส่ของประมาณนี้ฮะสีฟ้าสีม่วงยังหาของระดับสูงมากกว่านี้ไม่ได้แต่ขอเวลาไปหาเพิ่มเติมก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละครตัวนี้นะครับซุนกวนถึงขั้น3แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ขั้น3นะครับ ส่วนใหญ่จะขั้น3มีขั้น2ตัวหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ไทซูจูลองใส่ดูครับสืบทอดไปครับ โอ้พลังเพิ่มขึ้นมาอีก 5,000 แล้วก็ปลดล็อกคู่หูครับผม เอาเปลไปตอนนี้พลังณปัจจุบันของทีมนะครับก็อยู่ที่ 570,000 แต่ทีมก็มีปรับเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ <laughs> ทีมก็ขึ้นอยู่กับดาวนะฮะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูพลังทีม 570,000 นะครับณปัจจุบัน ส่วนทัพนะครับเดี๋ยวตั้งเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ เริ่มท้าสู้ไปจริงๆต้องเอาแท้งอยู่ตรงกลางเนาะ ที่แรกตัวเอกเรามันแท้งไง เดี๋ยวตายครับ เปิดโล่ งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้3ดาวซะ ไทสุจู้ ยิงเข้าไปครับผม เจาะตัวหลัง ถือว่าได้อยู่นะ ไปต่อครับผม Energy จะหมดอาจจะลองให้ได้ไม่เยอะ ไม่แน่อาจจะต้องเปลี่ยนใต้เกี้ยวออกนะฮะอาจจะเป็นเสี่ยวเกี้ยว ก็จะตีแรงมากขึ้น เพราะว่าเสี่ยวเกี้ยวเพิ่ม damage ใช่ไหม ฟลิป เปิดเกาะนะครับต่อมามาลองต่อสู้ดู <laughs> โดนตียับเลยที่แรกใส่ชุดไป PP นะครับอันดับก็เลยขึ้นไปเยอะซึ่งเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะมากนะครับเราก็ไต่สูงสุดเท่าที่เราไต่ได้เลยแล้วกันเนาะ 480,000 นะครับสูงสุดเท่าที่อันดับถึงนะครับก็สุ่มเจอ จริงๆทีมง้อแบบนี้นะฮะอาจจะ PP ไม่ค่อยเดือดนะ ส่วนใหญ่จะแพ้พวกวุ้ย วุ้ยนะครับวุ้ยวุ้ยวุ้ย จกจกกก รวบขึ้นแล้ว เปิดโล่ หล่นไหมเนี่ย ขนาดสู้ทีมที่มีพลังน้อยกว่าแย่ได้เลยทำไปเล่น <laughs> งานมา มีดูดเลือดด้วย ดาบไร้พ่าย ตัวหลังไม่ตายนี่ ยุ่งแล้วนะครับ เปิดคิวเปิดโล่ เขายังอยู่ครบเลยนะ เราก็อยู่ครบ อยู่สู้เข้าไปฮะ โอเค ส่วนกวนนี้ก็เปิดโล่ได้ดีอยู่ ค่อนข้างหืดขึ้นคอนะครับเราดูพลังที่สูงขึ้นนะฮะ320นะครับ ซื้อนะครับแล้วก็มาตีดู502,000อันนี้เขาก็ใช้ทีมบุ้ยเหมือนกันใส่ซับ2ตัว ไหวไหมพลังผม507,000นะฮะ เปิดโล่แล้วหวด ทำให้ศัตรูลอยขึ้นบนด้วยพายุ ไทสุจูตีหลังอีก จริงๆถ้าเราจะเล่นทีมตีหลังจริงๆก็น่าจะต้องใส่ตีหลัง2ตัว น่าจะดี ถ้าไม่มีโลซกนี่ พลังงาน <laughs> น่าจะไม่ไหว อันติโดนดูดเนี่ย วายุไม่ฆ่าไป โอ้แล้วยังถึก โล่ไม่แตกเลย เรียกฟีนิกซ์มาอีก เกินไปแล้วนะ ถึงเราไม่ตายเดี๋ยวเขาก็จะไม่ตายนี่จะยุ่งนะฮะเราก็ไม่ชนะนะฮะถ้าเราฆ่าเขาไม่ได้ ไทซูจู ได้เรื่องไหม เริ่มเจาะเกาะได้แล้วนะ หล่นไปสักตัวหนึ่ง โอเคโจโฉเข้าไปแล้ว ไกลแล้วสินะเหลือ3ตัวนะครับฝั่งตรงข้าม แต่ฟีนิกซ์นี่โคตรป่วนเลย โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ชนะได้แต่เวลาเกือบหมดอยู่เหมือนกันนะเหลือนาทีเดียวเองและนี่ก็คือการอัปเดตวันที่2ของตัวละครเซิร์ฟเวอร์2นะครับกับทีมง่อนะครับผม พลังในวันที่2ก็หยุดอยู่ที่ 570,000 เลยนะครับหลังจากที่เราดองเพชรเปิดค่ายร้อยได้แล้วก็ทำให้พลังขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะจากที่แรก 400,000 นิดๆเองและก็ได้ตัวละครเกรด16นะครับอัปเกรด1ดาวด้วยส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยครับก็ขึ้น2ดาว3ดาวแล้วนะครับยังไง part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Samkok Reborn 3D ลิงก์ดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description นะครับสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย